ครับวันนี้ผมก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์พิเศษสองหน้าภายในก็บรรจุกริ่งนะครับเป็นเนื้อผงมีหลายพิมพ์สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับปีพศสองพันสี่ร้อยแปดนะครับ รัชกาลที่สี่เป็นผู้สร้างถวายให้สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ พุทธาภิเษกก็มีพระเทพโลกอุดรเป็นองค์ประธาน กับ กับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ วันนี้เราจะมาดู พระกันนะครับว่าพระที่ผมจะพามาดูนั้นเป็นหน้าอย่างไรนะครับ นี่ครับความเก่าของสมเด็จโตรูปเหมือนของท่านนะครับก็เห็นความเก่าได้ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับว่าความสวยความงามเกิดขึ้นในองค์พระ พระอายุร้อยกว่าปีก็มีการบิ่น อยู่แล้วนะครับมีบิ่นมียุบมีแยกอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะดูนั้นท่านก็ดูรอบๆบริเวณขององค์พระท่านจะได้จำพระได้นะครับว่าพระชุดนี้นั้น ก็มีความสวยงามความคมชัดของพระแต่ละองค์ที่ผมจะเอามาให้ดูนี้ผมอยากให้ท่านเข้าใจนะครับว่าพระสมเด็จพุทธจารย์โตนั้น ก็มีหลายพิมพ์แต่วันนี้ผมจะเอามาให้ดูสามองค์นะครับ ท่านจะได้เข้าใจและก็จะได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่า วันนี้ท่านดูแล้วท่านบางทีท่านได้ไปเจอพระที่ไหนมาท่านก็จะรู้นะครับเห็นไหมครับว่า ผมพลิกมาฝั่งนี้ก็เห็นเลขพศขึ้นว่าสองสี่ศูนย์แปดได้อย่างชัดเจนนะครับตามหลักฐานที่เขาได้บันทึกไว้นะครับแล้วก็จะเห็นพระนี้งดงาม แล้วก็ความคมชัดของพระ มีทั้ง เม็ดพระธาตุผุดขึ้นมานะครับแล้วแต่วรรณะของพระจะอยู่ที่สถานที่ใดนะครับเห็นไหมครับว่ามีเม็ด พระธาตุผุดขึ้นมาทั่วบริเวณองค์พระความเก่าความแก่ของเนื้อพระเห็นไหมครับจะเห็นว่ายุบ แยก ย่นนะครับไปตามกาลเวลาของเนื้อพระอายุร้อยกว่าปีนะครับ ความสมบูรณ์ของพระนั้นเราก็เห็นว่าอย่างชัดเจนแล้วก็ความสวยความงามขององค์นี้นะครับองค์นี้ผมก็จะมาให้ดู กันนะครับว่า มีกิ่งด้านในนะครับองค์นี้ผมจะเขย่าให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเสียงชัดเจนเลยนะครับองค์นี้ ครับ ต่อไป ผมจะให้มาดู อีกองค์นะครับ นี้ครับ รูปเหมือน สมเด็จโตนะครับเห็นไหมครับว่าความเก่า จะเห็นยุบลงไปเป็นรูๆนะครับ ก็มีเม็ดพระธาตุขึ้นมาแล้วก็มีหลากหลายสีที่เราเห็นอยู่นะครับ นี่ครับ สิ่งนี้ที่ท่านได้ปรากฏขึ้นสู่สายตาท่านท่านก็เอามาดูนะครับว่าท่านไม่เคยเจอที่ไหนแล้วก็มาเปรียบเทียบดูนะครับเพราะว่าพระ ของสมเด็จโตแต่ละองค์นั้นก็ คงจะหายากนะครับ เห็นไหมครับ ความสวยความงามของพระนั้นแห้ง ย่นไปตามกาลเวลาของเนื้อพระเลยนะครับเพราะว่าพระ เราดูได้ว่าเราจะดูอย่างไรเนื้อหาอย่างไรแต่วันนี้ก็ได้เห็นเนื้อหาแต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ วันหลังผมก็จะเอาลงใน กล้องทางวิทยาศาสตร์ถ่ายให้ดูนะครับจะได้เห็นชัดเจนจะได้รู้กันนะครับว่าทางกล้องวิทยาศาสตร์นั้น ถ่ายมาจะเห็นคมชัดมากนะครับครับฝั่งนี้ ก็ มียุบมีแยกมีย่นนะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับว่า จะเห็นเป็นรูๆ นะครับเห็นไหมครับเห็นเป็นรูๆครับ แล้วก็เนื้อพระเราก็มองเห็นได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ก็ผมนั้นให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะเข้าใจ ครับองค์นี้ผมจะเขย่าให้ดูนะครับ ครับเสียงครับนี่แหละครับ มีกิ่งเหมือนกันครับองค์นี้ องค์ต่อไปผมจะให้ดูองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายนี้ให้ท่านดูว่า เนื้อหาแต่ละภาคนั้นผมเอาให้ดูนั้นก็ จะมีแต่ความเก่าทั้งนั้นนะครับความเก่านี้จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ท่านรู้ว่าพระนี้ จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับ ผมจะพลิกมาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะพลิกมาให้ดูฝั่งนี้ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับสิ่งนี้ก็ยืนยันได้นะครับว่าพระองค์นี้จะเห็น เม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาแล้วแต่วันนะจะอยู่ที่ไหนนะครับพระอยู่ที่ไหน นะครับสถานที่ใด วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าความสวยความงามของสมเด็จโตนะครับ ครับองค์นี้ผมก็จะเขย่าให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ครับทั้งหมดนี้ พระมีกริ่งทั้งหมดนะครับพระเนื้อผงของพุทธอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ